สวัสดีครับผู้ฟังทุกๆท่านและนี่คือคลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ เราพบกันทุกๆวันนะครับกับคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิตวันนี้มีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาเสนอให้กับผู้ฟังทุกท่านนั่นก็คือ การเปิดใจยอมรับความจริง ทำให้จิตเป็นสุข ทุกท่านครับ เราคงเคยเห็นผู้คนที่ฝ่าฝืนกฎหมายกฎบัญญัติ ฝ่าฝืนทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับการฝ่าฝืนทุกชนิด ชีวิตย่อมวิบัติครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ต้องพิสูจน์ ในทางตรงกันข้ามครับหาก เรานั้นยอมรับแบบมีเหตุผล ในกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆชีวิตย่อมก้าวหน้าและเติบใหญ่ ในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ มันไม่มีอะไรได้มาดั่งใจเสมอไป หากเรานั้นมีการฝึกนะครับในการเปิดใจให้กว้างพอ ศึกษารายละเอียดต่างๆทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้อยู่เสมอ จากนั้นครับ ปรับจิตปรับใจให้เกิดการยอมรับในเรื่องนั้นๆแน่นอนครับ ย่อมทำให้จิตใจของเราเป็นสุขและก็สงบ ทีนี้เมื่อจิตใจของเราเป็นสุขและมีความสงบใช่ไหมครับจะทำสิ่งใดเนี่ยก็ย่อมก้าวหน้าแล้วก็สำเร็จ คนที่มีความนิ่งนะฮะมีความสง่างามในการคิดพูดทำทุกการปรากฏกายเนี่ยเขาจะแลดูทรงภูมิมีออร่านะฮะมีบารมี สิ่งเหล่านี้มาจากการต้องเปิดใจยอมรับครับ ยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันหากเราต่อต้านในทุกเรื่องนะฮะไม่ยอมรับยกเว้นบางเรื่องนะฮะที่ไม่เหมาะสมอันนั้นก็ต้องสู้กันขาดดิ้นแต่ถ้าหากว่าเป็นชีวิตส่วนตัวครอบครัวสังคมหน่วยงานของเราเนี่ยกฎระเบียบในองค์กรนะครับการใช้ชีวิตในสังคมการดำเนินชีวิตที่ชาญฉลาดเราจะต้องเปิดใจยอมรับความจริงวงเล็บในบางเรื่องนะฮะดังนั้นทุกท่านครับจิตใจของเราสำคัญมาก เราจะทำลายเขา หรือเราจะส่งเสริมเขา อยู่กับสื่อที่เราเสพครับ อย่าทำร้ายจิตใจด้วยการปรุงแต่งความคิดที่ไม่ดีดึงดูดเรื่องราวที่ไม่ดีเฝ้าคิดแต่เรื่องราวที่ไม่ดีจะทำให้ร่างกายของเรานั้นเจ็บป่วยและล้มลงนะครับดังนั้นครับร่างกายของเราจิตใจของเรามีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก้าวเดินต่ออย่างทรนงด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งด้วยการเปิดใจยอมรับความจริงด้วยการบริหารจิตใจให้มีความสุขนะครับ ขอให้ท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ